เอาเคลื่อนเคลื่อนลูกพี่เคลื่อนเคลื่อน นี่นะคะรถย้ายของเรา <laughs> เอาจับจับจับ ไปเลยไปเลย ขึ้นมาขึ้นมา พอแล้วพอแล้ว เอาเอาเอา สวัสดีค่ะสวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านนะคะอยู่กับช่อง เสี่ยโบ๊ทเศรษฐีเจริญทรัพย์นะคะ วันนี้ก็อยู่ที่บริษัทเช่นเคยค่ะทำงานรายวันเช่นเคยนะคะวันนี้ก็ วันที่สามนะคะ หลังจากที่กลบบ่อ กลบบ่อซากเสร็จก็ ทำการขุดบ่อใหม่นะคะอันนี้ก็ย้ายมา ให้อาจารย์อ็อดเดินมาเนี่ยค่ะ เดินมา ฝัง ฝังขนนะคะ นี่ค่ะเห็นไหมทุกคนอันนี้ก็ ตอนนี้ก็เป็นการเผาขนนะคะ เดี๋ยวก็เสร็จแล้วค่ะ ตอนนี้ก็ สิบโมงแล้วนะคะ คาดว่าจะเสร็จแล้วก็ย้ายไปเกี่ยวข้าวต่อค่ะเกี่ยวข้าวตัวเองค่ะ เกี่ยวข้าวตัวเองเสร็จก็ทำการนู่นนะคะเดินทางไกลนะคะ ให้ทีมงานเตรียมของมาเรียบร้อยแล้วค่ะ เดินทางไปเกี่ยวข้าวนะคะเป็นข้าวพันธุ์ ภาษาบ้านเฮานะคะเป็นข้าวพันธุ์ พันธุ์อีเตี้ยค่ะพี่น้อง เป็นข้าวที่ไม่สูงมากนะคะ ก็ฟังตาซื้อค่ะพันธุ์อีเตี้ยเนาะกะสันๆหวนๆละค่ะอ่า ถ้าเป็นเขตข้าวทางบ้านหนูอ่ะจะเป็นข้าวกขยี่สิบสองนะคะจะสูง สูงกว่าตัว หนูอีก สูงมากค่ะ อ่าตอนนี้ก็เหลือนี่นะคะเหลือแต่ฝัง เหลือแต่กบ ปรับดินให้สวยงาม ดินมันไม่แห้งนะคะค่อนข้างที่จะเกลี่ยยากนะคะ เกลี่ยยากค่ะ สวยถ้ามีรถไถนี่ปั๊บแป๊บเดียวค่ะพี่น้อง เมื่อวานจานออดบ่นนะคะ มือว่านเม้นข้างเม้นแน่เออ เม้นติดเสือว่าสันเพิ่นว่า <laughs> ถ้ากันหัวควรกันค่ะ อดเอาเพื่อเงินสะดอก ธรรมดานะคะ ถ้าอยากได้เงินก็ห้ามเกี่ยงงานเพิ่นว่า อันไหนพอทำได้ก็ทำไปเลยค่ะ เอาดินก็ดินก็หลายให้เอา ตอนนี้ก็มีลูกค้าโทรหานะคะเป็นงานแมคโครนะคะ ไม่รู้ว่าจะทันไหมเขานัดอีกสองถึงสามวันนี้นะคะเป็นงานแมคโครนะคะ อาจจะได้ย้ายไปไว้นี่แหละค่ะอาจจะได้แคนเซิลงานนะคะโอ้เสียดายทั้งสองทาง จะเสียวทางไหนค่ะกระพ้องเขากระพ้องแมคโครนะคะเนาะ ถ้าเป็นไปได้จะเอาทั้งสองทาง เนาะพี่น้องมันค่อยรวยเนาะ วันนี้ก็วันที่หนึ่งนะคะวันนี้เจ๊แฟงจะถูกรางวัลที่หนึ่งนะคะ สิบสองล้านนะคะ ถ้าถูกนี้ก็ โอ้โหแจกทีมงานไปเลย <laughs> ซื้อแมคโครใหม่ซื้อรถเกี่ยวอีกคันนะคะ ถูกแน่รอเลยค่ะสี่โมงเย็นนี้ เอฟ ซี รอเลยค่ะถ้าถูกจะเรียก เอฟ ซี ทุกคนมานะคะฉลองกันค่ะ <laughs> ทางบริษัทก็ นี่แหละค่ะข้อดีของเราก็คือ บริษัทนี้ คือหนูประจำบริษัทนี้เลยค่ะ คือมีงานแมคโครก็คือเป็นเราค่ะทีมงานเศรษฐีเจริญทรัพย์นี่นะคะ คือทางทีมงานเราเนี่ยประจำกับบริษัทนี้ ขอบคุณมากๆนะคะที่คิดถึงทีมงานเล็กๆไว้ในดวงอกดวงใจนะคะ สลิงไปเลย เมื่อเช้าก็ไม่ได้อัดจาระบีนะคะ เขาเอิ้นว่าจะอ่าอัด เสียงสลักมันนะคะอีแอกอีแอกอยู่นะคะ เนื่องจาก อ่าตัวอัดเนี่ยอยู่ที่รถเกี่ยวนะคะลืมเอามา ไม่เป็นไรค่ะจะเสร็จแล้วแหละอดทนอีกนิดนึง บุงกีของเราเอาบุงกีเดิมไม่แหละค่ะไม่ได้เปลี่ยนตัวที่ ซื้อมาล่าสุดนะคะตัวที่ไปซื้อที่นัดนัดรับที่เมืองเลยนะคะซื้อมาหนึ่งหมื่นบาทนะคะ ตอนนี้ได้ชั่งกิโลไปขายแล้วนะคะ ได้ชั่งกิโลไปขายที่ ร้านรับซื้อของเก่านะคะได้ ไม่จำไม่ได้ว่าได้กี่กิโลแต่ที่ได้เนี่ยก็คือได้หกพันบาทค่ะสรุปว่าเราขาดทุนไปสี่พันนะคะทุกคนอืม ขาดทุนไปสี่พันค่ะ ก็ดีกว่าทิ้งไว้นะคะ ถามว่าเสียดายไหมเสียดายเสียดายแห้งขาดทุนไปสี่พันพี่น้อง เงิน ก็แห้งหายาก <laughs> เอากำคีก็กำตด <laughs> ขายไปเลยพวกพี่ อ่าโอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบเพียงเท่านี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะทุกคนสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย